เดี๋ยวนะ ไก่ตอนนี้ก็ยังพยุงราคาไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าขึ้นมากกว่านี้ก็
ไม่มีใครซื้อแล้วขายไม่ได้ค่ะ
ไม่มีคนซื้อครับผม
ขายไม่ได้
คนเยอะอยู่ เนี่ยปรับขึ้นเขาไหม
ยังเต่าใช้นี่
ฮะ
แค่ที่กินยาบอก ในเช้า
ไม่พ้นหรอก ผู้
ซอยอ่ะ
ก็ว่า ไม่มีมาเลี้ยงตายแล้วป่ะนี่
ตายไปนานแล้วค่ะ
เอ๊ะ70 80
60ก็มี50ก็มี มันอยู่ที่ไก่เล็กใหญ่อะค่ะ
เดี๋ยวนะพี่ อ๋อ
เลย5 ชิ้น
นั่นเหรอ
ค่ะ ในตรงเราอะ เงียบมากเลยอะ
30 บาทเองนะ
10 บาท พื้น7 บาท
เอออะไร
25ค่ะ
อะไร25
ค่ะเนี่ย 25
25 บาทนี่เขาเรียกอะไรนี่
นี่ 30 หน้าอก
25 อันนี้อะไรนี่อันนี้30
นี่30น่อง
ครับ
นี่40น่องนี่30แล้วก็ปีก20ค่ะ
อยู่ที่20 30 40อ่ะนะ
ค่ะ แบบนี้พี่
ไหน
มีแต่แม่ค้าแต่ว่าขายก็ไม่ค่อยดีเหลือก็เหลือบาน
เงียบใช่ไหม โล่งเลย
ค่ะ
ขึ้นราคาไก่ไหมครับ
ยังถูใจถ่ายไปก่อนแล้วแต่ว่าอาปีกอะไรขึ้นหมดแล้วนะที่เป็นแพ็คมา
เพราะว่า ราคาครับ
ขาแต่ก่อน60ตอนนี้80
แล้วก็ปีก
ตัวยังอยู่แต่ว่าจะอยู่ได้กี่วันไม่รู้อ่ะเขาบ่นเมื่อเช้า
กับพี่ปีก
ปีกขึ้นไปเกือบ20 บาทแล้ว
เมื่อก่อนเท่าไหร่
90 190มัน2 โลใช่ไหม
อ่า
190เท่าไหร่ไม่รู้แต่ตอนนี้มัน200 กว่า
โอ้โห แล้วทีนี้เป็นไงบ้างพี่เรื่องค้าขายตอนนี้ขายยอดขายดีไหมหรือว่ายังไงพี่หลังจากที่ราคาไก่ปรับขึ้น
ไม่ดีเลย เงียบ
เงียบเหรอ
ค่ะ เงียบถ้าไม่ได้มาเลยมาช่วย จบเกม
อืม อืม
ขายไม่ได้หรอก
ครับ
ขายยากมากคนก็ไม่มีตังค์
อืม
คนก็เพิ่งตัดยางได้เนาะ
อืม
เพิ่งตัดยางได้จริงๆ เขาก็ก่อนแล้ว
อืม ตอนนี้
ประชาชนก็แย่กันหมดแล้ว
อ่า
รัฐบาลช่วยประชาชนก่อนให้มีกินมีใช้ก่อน
อ่า
อันดับแรกเลยเนาะ
ครับ